ครับ สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยกับผมมอสจาก Motto Creator Channel กับการดูดวงเสี่ยงทายไพ่ทาโร่ไพ่ยิปซีตามแนวทางสากลนะครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทั้งท่านที่รับชมเป็นประจำและท่านที่มาใหม่นะครับ ท่านที่ต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถติดต่อทักทายมาได้ตามไลน์ที่ให้ไว้นี่เลย Motto 95 ไลน์เดียวเท่านั้นไม่มีไลน์อื่น และที่สำคัญคือผมจะไม่มีการติดต่อใครไปก่อนทั้งสิ้นนะครับ ผมทำการดูดวงนี้ด้วยตัวผมเองเพียงคนเดียวไม่มีผู้ช่วยไม่มีทีมงานไม่มีแอดมินและไม่มีลูกศิษย์ใดๆทางเราจะไม่มีการแปะเลขบัญชีใดๆไม่ขอผลประโยชน์ใดๆทั้งสิ้นนะครับสมัยนี้มีอะไรแปลกๆมากมายวิธีเอาตัวรอดคืออย่าโอนไวอย่าเชื่อใครง่ายๆอย่าใจอ่อนและอย่าโอนเงินให้ใครนะครับคุณจะเอาตัวรอดได้โอเคครับมาเข้าเรื่องดูดวงกันเลยนะวันนี้ก็จะมาดู random เสี่ยงทายไพ่ทาโร่ตามแนวทางสากลกันเช่นเคยนะครับทุกคำทำนายของผมอ้างอิงตามแนวทางสากลนิยมผมไม่ได้มีพลังวิเศษใดๆนะโอเคหัวข้อ random วันนี้ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับความสัมพันธ์ที่น่าสนใจนะครับคนโสดเตรียมตัวสละโสดและคนไม่โสดเตรียมตัวรับโชคใหญ่ น่าสนใจอีกเช่นเคยนะครับแล้วถ้าคนโสดจะถามว่าเราอยากรับโชคใหญ่บ้างได้ไหมเอามาดูกันนะก็มีลุ้นอยู่นะครับณวันนี้นะจากพลังงานที่ผมสัมผัสได้นะครับมาดูกันผมจะใช้ไพ่ทาโร่2สำรับในการดูร่วมกันนะครับคุณไม่ต้องเลือกกองไพ่นะเราใช้ไพ่2สำรับในการดูร่วมกันเพื่อ double พลังงานเสริมพลังงานซึ่งกันและกันเพื่อให้เกิดความแม่นยำสูงสุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับโอเคมาเริ่มกันเลยนะครับ นะมาเริ่มการเสี่ยงทายกันเลยผมขออนุญาตเป็นตัวแทนเปิดไพ่เสี่ยงทายให้คุณนะครับ นี่คือพลังงานรวมนะครับดูไปด้วยกันนะ ทำใจสบายๆให้เป็นสมาธินะครับระลึกถึงพระคุณบิดามารดาพระคุณครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เคารพนับถือขอให้ไพ่ออกมาได้อย่างตรงประเด็นที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะ โอเควันนี้นะครับคุณได้ไพ่ โอ้5ถ้วย5ถ้วย Five of Cups คุณมีเรื่องกังวลใดๆในใจหรือไม่อย่างไรอดีตความหลังฝังใจใดๆไม่ต้องกังวลนะเมื่อ5ถ้วย Five of Cups ปรากฏออกมานะตามตำราสากลว่าไว้บางทีการยึดติดกับอดีตบางอย่างจนลืมมองปัจจุบันอาจทำให้คุณเสียโอกาสดีๆไม่ต้องกลัวนะครับว่ากันตามหน้าไพ่5ถ้วย3ถ้วยที่ล้มไปแล้วอาจทำให้คุณเหนื่อยใจเสียใจแต่ยังมี2ถ้วยที่ตั้งอยู่นะปัจจุบันที่ยังดีอยู่ หันกลับมามองปัจจุบันอย่าจมอดีตขออนุญาตแนะนำไม่ได้ว่านะอย่ายึดติดอย่าจมอดีตมองปัจจุบันแล้วคุณจะมีโชคดีนะครับคุณไม่ต้องกลัว5ถ้วยนะและธาตุน้ำก็เด่น การดูดวงเสี่ยงทายแบบนี้สามารถดูได้ทุกธาตุทุกราศีนะครับ มาดูใบต่อไปกันสิ นี่ไงอัศวินไม้เท้า Knight of Wands พลังงานคนธาตุไฟเด่นมากและความโชคดีบางอย่างกำลังจะเข้าใกล้คุณเข้ามาทุกขณะจากคนใกล้ชิดจากคนแวดล้อมจากคนที่เกี่ยวข้องกันอยู่มีโอกาสนำความโชคดีมาให้โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องการงาน แล้วจะเป็นเรื่องอื่นได้ด้วยไหมมาดูกันต่อนะครับ ทำใจสบายๆนะครับ ไม่ว่าคุณจะเคยมีปัญหาหนักอกหนักใจใดๆมาขอให้เชื่อว่าตอนนี้ทุกอย่างมันกำลังจะคลี่คลายและคนเรามีโอกาสลืมตาอ้าปากดวงดีวาสนาดีขึ้นดวงดีส่วนหนึ่งการปฏิบัติส่วนหนึ่งโชคดีมาแน่นอน มาแน่นอน7ดาบ Seven of Swords สิ่งไม่ดีต่างๆกำลังจะพ้นจากคุณออกไปนะครับใครคิดไม่ดีกับคุณเขาเหล่านั้นจะพ้นทางออกไปคุณไม่ต้องกลัวเลย ถ้าใครมีความลับใดๆกับคุณความลับจะถูกเปิดเผยและคนไม่ดีจะพ้นทางออกไปอ้าวรับไว้เลย ไปกันต่อนะครับ สบายๆนะทำใจสบายๆหัวข้อวันนี้เน้นไปที่เรื่องความสัมพันธ์ คนโสดมีลุ้นสละโสดและคนที่ไม่โสดมีโอกาสได้โชคใหญ่หรือจะโสดหรือไม่โสดก็มีโอกาสได้โชคใหญ่เช่นกัน <laughs> นี่โชคใหญ่ไหมเล่าพูดไม่ทันขาดคำโอ้สาธุรับไว้เลยผมรับด้วยไพ่เขารู้ใจเรามากๆเลยนะครับนะเห็นเลยนะราชาเหรียญ King of Pentacles ออกมาแล้วโชคใหญ่มาแน่นอนไม่ว่าคุณจะโสดหรือไม่โสดคุณมีโอกาสได้รับโชคใหญ่นะสำคัญคือดวงดีแล้วที่เหลืออยู่ที่บุญเก่าบุญปัจจุบันสิ่งดีๆที่เคยทำมาถ้าคุณใช้ชีวิตอย่างถูกต้องมาโดยตลอดทำสิ่งดีงามมาโดยตลอดคุณมีโอกาสได้รับโชคดีนะใบนี้คนโสดมีโอกาสได้คู่ฐานะดีเจอคู่อุปถัมภ์คนไม่โสดมีโอกาสได้โชคใหญ่มีฐานะร่ำรวยขึ้นมาและไม่ว่าคุณจะคาดหวังเรื่องความสัมพันธ์อยู่หรือไม่ใบนี้เป็นนิมิตหมายอันดีว่าคุณจะมีฐานะที่ดีมีการยกระดับฐานะหรือมีการเงินที่ดีเข้ามาแน่นอนแต่จะมากจะน้อยก็ขึ้นอยู่กับวาสนาและการปฏิบัติตนด้วยนะครับโอเคมารับความโชคดีไปพร้อมๆกันราชาเหรียญมาแล้วและธาตุดินก็เด่นเช่นกันนะครับไม่ธรรมดาเอ้ยอุ่นใจละอุ่นใจละราชาเหรียญมาร่ำรวยมั่งคั่งแน่นอนเป็นดวงของคนร่ำรวยมั่งคั่งแต่จะได้จริงแค่ไหนอยู่ที่การปฏิบัติตัวด้วยนะอย่าลืมนะครับดวงดีอย่างเดียวไม่พอนะครับเราจะไม่งมงายปักใจว่าดวงดีแล้วโอ้ยสบายใจแล้วลาไม่ใช่ดวงดีแล้วต้องรีบทำความดีนะโอเคไปกันต่อ โอ้ยหกดาบ Six of Swords สบายใจได้เลยใบนี้แม้จะเป็นไพ่ดาบแต่ไม่ใช่อุปสรรคนะไพ่ดาบใบอื่นอาจจะเป็นอุปสรรคแต่6ดาบหมายถึงความก้าวหน้าระยะห่างทางไกลการเดินทางต่างประเทศข้ามน้ำข้ามทะเลตามภาพไพ่ยิปซีไพ่ทาโร่เป็นการสื่อสารตรงไปตรงมาตามภาพความ6ดาบคือการเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเล ตามภาพตามหน้าไพ่ความหมายที่ 1 การเดินทางให้โชค หรือจะมีคนทางไกลเดินทางมาหาคุณนะมีโชคจากคนทางไกลข่าวดีจากทางไกล คนโสดอาจจะเจอคู่ทางไกล มีคนทางไกลมาหามาสารภาพรักมาขอแต่งงานอะไรแบบนี้ ส่วนคนมีคู่แล้วมีโอกาสรับโชคจากทางไกลเช่นกัน และอย่างที่กล่าวไปแล้วว่าไม่ว่าคุณจะโสดหรือไม่โสด คุณมีโอกาสได้สิ่งดีๆ ทั้งเรื่องความสัมพันธ์และเรื่องโชคลาภรับไว้เลย ใบนี้เดินทางก็เด่นนะใครอยากเดินทางไปทำงานศึกษาต่อเรียนต่อเดินทางท่องเที่ยวจะเกิดประโยชน์สูงสุดจากการเดินทางนั้นๆโอเคไปกันต่อครับ ยินดีด้วยล่วงหน้า พลังงานดีตั้งแต่ราชาเหรียญละ สอดคล้องกับหัวข้อนี้มากๆโชคดีความมั่นคงมั่งคั่งกำลังมานะ เนื้อคู่ที่ฐานะร่ำรวยก็กำลังมาในบางท่านนะบางท่าน แล้วก็โอ้โหมาจริงๆทันอกทันใจ The Chariot ใบนี้การเดินทางก็ยังคงเด่นเมื่อกี้มี6ดาบนะข้ามน้ำข้ามทะเลยังมี Chariot อีกไพ่ของการเดินทางออกมาถึง2ใบขนาดนี้โดดเด่นมากๆคุณที่ทำงานเกี่ยวกับการที่ต้องเดินทางบ่อยๆโดดเด่นมากคนที่ขับยานพาหนะต่างๆสจ๊วตแอร์โฮสเตสนักบินเซลล์คนค้าคนขายหรือว่าทำงานเกี่ยวกับเครื่องจักรเครื่องกลอะไรแบบนี้ก็โดดเด่นนะครับหรือแม้แต่คุณที่ไม่ได้ทำงานด้านการเดินทางแต่มีการเดินทางบ่อยๆเดินทางเป็นประจำก็เกิดประโยชน์กับชีวิตได้เช่นกันบางท่านอาจจะอยู่ติดบ้านมานานแล้วหาโอกาสเที่ยวสักหน่อยดีกว่าการท่องเที่ยวจะนำโชคลาภโชคดีมาให้ระหว่างเดินทางก็เป็นไปได้ด้วยนะครับและอีกความหมายหนึ่ง The Chariot ใบนี้ก็ยังเป็นตัวแทนของคนราศีกรกฎก็เด่นแต่ราศีอื่นก็ดูได้เช่นกันนะครับใดๆก็คือทุกสิ่งทุกอย่างกำลังเกิดความก้าวหน้าพุ่งทะยานมาสู่คุณสิ่งดีๆกำลังมาเอารับไว้เลย มาดูกันต่อพลังงานไม่ธรรมดาวันนี้ ย้ำเลยว่าอุ่นใจตั้งแต่ราชาเหรียญละนะครับขอให้สบายใจเลยว่าสิ่งดีๆกำลังมา แต่บางทีโอกาสมาถึงแล้วคุณจะรับไว้ได้หรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับความพร้อมของคุณเช่นกันนะครับ โอ้โห The Devil พอร่ำรวยมั่งคั่งก็อิ่มหนำสำราญทั้งทางโลกนะทางโลกมาเดี๋ยวดูซิว่าทางธรรมจะตามมาหรือไม่แต่ที่แน่ๆ The Devil มามันเป็นความหมายที่หนึ่งก็คืออิ่มหนำสำราญทางโลกทรัพย์ทางโลกบริบูรณ์เต็มและอีกความหมายหนึ่งก็คือคุณจะมีเสน่ห์เมตตามหานิยมดึงดูดผู้คนคุณคนโสดคุณเป็นช่วงที่มีเสน่ห์มากช่วงนี้ต่อให้คุณไม่โสดก็เหอะคุณก็มีเสน่ห์แต่ก็ความมีเสน่ห์นั้นก็ขอให้ใช้อย่างระมัดระวังเพราะบางทีอาจจะดึงดูดคนเข้ามาทีละหลายๆคนอาจจะทำให้ชีวิตวุ่นวายหรือคุณปวดหัวได้ก็คัดกรองดีๆหรือคบหาคนที่เกี่ยวข้องเป็นกัลยาณมิตรเว้นระยะห่างดีๆอย่าให้ลุกล้ำพื้นที่ส่วนตัวมากเกินไปก็จะดีงามนะครับคนโสดสบายๆชิวๆเลือกได้เลยว่าอยากจะคบหาใครส่วนคนมีคู่ประคองชีวิตคู่ดีๆระวังคนบุคคลอื่นเข้ามาแทรกประมาณนี้แต่ผมเชื่อว่าคุณจะบริหารจัดการได้เป็นอย่างดีนะครับโอเคไปกันต่อ ระวังกิเลสเท่านั้นเองเดวิลไม่น่ากลัวเท่าไหร่นะ ทางโลกดีผมว่าทางธรรมก็ดี เดี๋ยวดูซิจะมีปัจจัยทางธรรมออกมาเอื้อประโยชน์ใดๆหรือไม่ นี่อัศวินถ้วยมาจริงด้วยอัศวินถ้วย Knight of Cups ความสัมพันธ์ใหม่ๆที่ดีกำลังมาน้ำจิตน้ำใจนะคนที่มีน้ำใสใจจริงกำลังจะเข้ามาในชีวิตคุณตรงตามหัวข้อคนโสดจะมีคนมาจีบหรือถ้าคุณจะไปจีบใครมีโอกาสสมหวังคนมีคู่ก็ยังคงมีเสน่ห์นะระวังใจดีๆนะครับมีใครเข้ามาจีบเพิ่มอย่าไปใจอ่อนนะคู่ของคุณดีอยู่แล้วตอนนี้เอาเรื่องโชคลาภเป็นหลักนะทำมาหากินเน้นโชคลาภเงินทองดีกว่าส่วนคนโสดก็เต็มที่กับชีวิตได้เลยเปิดรับคนใหม่ๆได้เต็มที่จะถ้ามีเข้ามาหลายคนจะคบหาเป็นกัลยาณมิตรไปก่อนแล้วค่อยๆศึกษาดูใจกันไปก็ได้ที่แน่ๆคุณมีโอกาสเจอคนดีคนน่าสนใจแน่นอนโอเคไปกันต่อและคนธาตุน้ำก็เด่นนะครับ ไม่ธรรมดาดวงวันนี้ แล้วก็ โอ้8ดาบเกิดอะไรขึ้น8ดาบ Eight of Swords คุณยังคงกังวลเรื่องใดๆอยู่หรือไม่บางทีอาจจะเป็นปัญหาเก่าๆในอดีตหรือแม้แต่คุณกลัวไปเองขออนุญาตแนะนำไม่ได้ว่านะบางทีปัญหายังไม่เกิดแต่คุณอาจจะมีความหลังฝังใจบางอย่างกลัวว่ามันจะเกิดปัญหาเดิมๆขึ้นอีกแบบนี้ไม่ต้องกลัวคุณจะผ่านไปได้ไม่ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นนะครับเดี๋ยวดูใบต่อไปสิว่าไพ่อยากจะบอกอะไรเพิ่มเติมนะ แล้วก็ นี่3ดาบคิดมากจริงด้วยขออนุญาตแนะนำนะไม่ได้ว่านะคุณคิดมากคุณกังวลใจเกินไปคุณทิ่มแทงหัวใจตัวเองณเวลานี้3ดาบ Three of Swords ถ้าคุณไม่ได้มีปัญหาใดๆเลยหรือแม้จะมีปัญหาก็แล้วแต่แต่บางทีปัญหามันเล็กนิดเดียวแต่คุณคิดมากจนรู้สึกว่าปัญหานั้นใหญ่เกินตัวเกินกำลังทั้งที่จริงๆถ้าค่อยๆทยอยคิดค่อยๆทยอยทำค่อยๆทยอยแก้ไขไปมันเล็กกระจิตเดียวลองทบทวนดีๆนะหรือบางปัญหาคลี่คลายเองได้ด้วยซ้ำส่วนใครที่มีปัญหาที่บุคคลอื่นสร้างให้คุณก็ถอยห่างออกมาก็ได้นะครับอย่าเอาตัวเองเข้าไปรับปัญหาใครอย่าไปอาสาแก้ปัญหาให้ใครแล้วคุณจะอยู่รอดปลอดภัยนะช่วงนี้นะโอเคนะครับแล้วก็ นี่ไงพูดไปไม่ทันขาดคำเมื่อกี้ดูแลตัวเองให้ดีๆอย่าไปอาสาแก้ปัญหาให้ใครตอนนี้นะรู้รักษาตัวรอดเป็นยอดดีเราแนะนำอย่างนี้ไม่ได้แปลว่าให้เห็นแก่ตัวแต่คนเราต้องเข้มแข็งแข็งแกร่งมีความเพียบพร้อมก่อนจะช่วยเหลือใคร2เหรียญ Two of Pentacles บ่งบอกชัดถึงการ balance สมดุลชีวิตให้ดีจัดการบริหารชีวิตให้ดีอย่าให้มีความสุดโต่งในด้านใดด้านหนึ่งมากเกินไปหรือน้อยเกินไปก็ไม่ดีทำทุกอย่างให้เกิดความสมดุลสมดุลแล้วชีวิตคุณจะสบายนะครับโอเคไปกันต่อเลยนะ พลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ พลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ คนโสดมีลุ้นสละโสดคนไม่โสดมีลุ้นโชคใหญ่อ้าวจริงๆ นี่มาแล้ว Strength ไพ่น่ารักที่ผมชื่นชอบนะคุณที่ดูเป็นประจำน่าจะทราบดีหญิงสาวแกร่งกับสิงโตใบนี้ตีความตรงๆตามตำราสากลแนวทางสากลเลยว่า เรื่องยากจะกลายเป็นเรื่องง่าย สิ่งที่เคยคิดว่าเกินกำลังคุณจะเอาอยู่ ปราบได้ยังอยู่หมัดเลยสิงโตดุดุสิงโตพยศตัวนี้นะ อยู่ในอ้อมกอดหญิงสาวแกร่งทำนายตามหน้าไพ่ตามความหมายตามตำราว่าเรื่องยากจะกลายเป็นเรื่องง่าย สิ่งที่เคยคิดว่าเป็นไปไม่ได้จะเป็นไปได้นี่ อันนี้คือเรื่องทั่วไป ส่วนในเรื่องความสัมพันธ์ก็หมายความว่าคุณจะได้คู่ที่นิสัยดีใจดีและยอมคุณมาก ตามใจคุณมากอะไรแบบนี้ก็ว่าได้เลยนะครับ และราศีสิงห์ก็เด่นนะ ประมาณนี้ โอเค ไปกันต่อนะครับ พลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆพลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ โอ้โห 6ถ้วย Six of Cups สบายใจได้ชีวิตคุณแวดล้อมไปด้วยคนดีเป็นส่วนใหญ่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนคุ้นเคย มิตรเก่าเพื่อนเก่าคนคุ้นเคยในชีวิตประจำวัน คนในสังคมเดิมๆอะไรแบบนี้ล้วนนำโชคมาสู่คุณ คนโสดมีโอกาสได้คนที่คุ้นเคยเป็นคู่ใจนะครับ คนที่คุ้นเคยเราไม่ได้หมายถึงแฟนเก่าตัดช้อยส์แฟนเก่าออกไปได้เลย คนคุ้นเคยในที่นี้หมายถึงเพื่อนเก่าคนเคยรู้จักคนในแวดวงเดิมๆที่ไม่เคยเป็นแฟนกับคุณ เขาหรือเธอมีโอกาสวนกลับมาเจอกันใหม่ได้ บางทีอาจจะเป็นเพื่อนสมัยเรียนเพื่อนที่ทำงานเก่า หรือคนแถวบ้านอะไรแบบนี้สามารถกลับมาเกื้อหนุนกันนะครับ อย่างน้อยที่สุดจะเป็นกัลยาณมิตรที่ดีมาส่งเสริมชีวิตกันให้มีความเจริญก้าวหน้า และอย่างมากคือมีโอกาสกลับมาชอบกันตกลงปลงใจเป็นคู่ครองกันก็ได้ ส่วนคนมีคู่แล้วก็ทำนายว่าคนแวดล้อมคุณจะนำโชคมาให้นั่นแหละนะครับ ประมาณนี้โอเคไปกันต่อนะ พลังงานสวยงามมากวันนี้ สวยงามตั้งแต่ราชาเหรียญละ สบายๆเลยทำใจให้สบายเลยเตรียมรับโชคเลยนะครับ นี่เด็กถือดาบ ความมุ่งมั่นเป็นสิ่งที่ดี Page of Swords เด็กถือดาบ คุณตั้งใจสิ่งใดไว้อย่าวอกแวกอย่าหวั่นไหวขอให้ตั้งใจทำตามเป้าหมายของคุณ อย่าไปกังวลว่าคนจะมองว่าเราดื้อไหมนะอะไรไหมนะ คือตราบใดที่เรายึดมั่นในเส้นทางของเรา โดยที่เราไม่ได้เบียดเบียนตัวเอง ไม่ได้เบียดเบียนใคร ใครเขาจะว่าเราดื้อก็ช่างเขา เขาเรียกว่าเรามุ่งมั่นในเส้นทางของเรา คุณไม่ต้องแคร์คำคนมากมายเกินไปนัก บางทีคนเขาอาจจะหวังดีจริงหรือหวังดีไม่จริงก็แล้วแต่อาจจะวิจารณ์อย่างนั้นอย่างนี้ เอ้ยทำไอ้นั่นไอ้นี่สิอะไรอย่างนี้ ขอให้คุณเชื่อมั่นในเส้นทางที่คุณใฝ่ฝันที่คุณตั้งใจแล้วคุณจะได้ดีนะครับ โอเคไปกันต่อนะครับ พลังงานดีงามวันนี้ คุณมาถูกทางแล้ว ไม่ว่าคุณจะเป็นใครสถานะใดก็แล้ว แต่คุณมาถูกทางมากๆวันนี้ แล้วก็ นี่ไง 9 ถ้วยสุดยอดเลย Nine of Cups ถ้าคุณยึดถือเส้นทางที่คุณดำเนินมาโดยตลอดโดยไม่หวาดหวั่นหวั่นไหว แล้วก็ตั้งใจจริงกับการใช้ชีวิตนะ คุณจะเป็นคนที่มีความบริบูรณ์สมบูรณ์พูนสุขในชีวิตมากๆ อาจจะไม่ถึงกับ perfect เต็ม 100% อาจจะมีบางอย่างขาดไปบ้าง แต่ในภาพรวมคุณจะมีกินมีใช้มีความสุขสบายดีเป็นอย่างมาก และคนโสดความโสดก็เด่นมากกับไพ่9ถ้วยใบนี้ โสดยังมีความสุขบางท่านโสดแล้วรวย ส่วนถ้าคนมีคู่มีครอบครัวแล้วใบนี้ยิ่งส่งเสริมว่าชีวิตคู่ชีวิตครอบครัวคุณจะยิ่งมีความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป อุดมสมบูรณ์แน่นอน โอเค ไปกันต่อนะครับ เดี๋ยวมาดูกันซิว่าวันนี้จะมีไพ่ double ออกมาเสริมพลังงานใด ๆ หรือไม่นะ เพื่อความแม่นยำเป็น 2 เท่าทวีคูณอะไรทำนองนี้ดูซิ จะมีไพ่ double หรือไม่วันนี้ เออ <laughs> โอ้เย่ <laughs> ราชาเหรียญ double ไม่ทันขาดคำ King of Pentacles ราชาเหรียญ double รับไว้เลยผมรับด้วย ไม่ธรรมดาแล้ววันนี้สอดคล้องกับหัวข้อมากๆ โชคใหญ่กำลังมา ไม่ว่าคุณจะโสดหรือไม่โสดนะ เรามารับโชคดีโชคใหญ่ไปด้วยกัน ราชาเหรียญ2ใบ King of Pentacles Double จาก2สำรับออกมาคู่กันขนาดนี้ เป็นตัวแทนของความโชคดีมหาศาลไพ่เขา confirm ให้เรารู้เลยว่า ดวงวันนี้มีความแม่นยำเกิน 90% นะเผื่อใจไว้เล็กน้อยสำหรับปัจจัยที่ควบคุมไม่ได้ ส่วนปัจจัยที่ควบคุมได้ คุณดำเนินเดินหน้าลุยเต็มที่ไปเลยขยันขันแข็งให้เต็มที่ ดวงดีแล้วที่เหลืออยู่ที่การปฏิบัตินะครับ ราชาเหรียญ2ใบไม่ได้ออกง่ายๆ ไม่ได้ออกบ่อยๆ ออกมาแล้วรับไว้เลย ผมรับด้วย เอ๊สุดยอด ร่ำรวยมหาศาลด้วยตัวเอง หรือเจอคนดีมีฐานะมาอุปถัมภ์ก็ย่อมได้ เจอกัลยาณมิตรฐานะดี เจอลูกค้า VIP ได้หมดทุกสถานะในทุกมิติ อ้าว รับไว้ โอเค ตื่นเต้นไปด้วยดีใจไปด้วยนะครับ สุดยอดรับพลังงานดีๆไปด้วยกัน ดวงดีแล้วเราไม่งมงาย เราไม่ปักใจว่าจะต้องโอ้ยดวงดีแล้วลันลาสบายใจประมาทไม่เอานะ ดวงดีแล้วอย่าประมาทนะ ขยันขันแข็งตั้งใจทำความดีต่อไปโอเค มาดูกันต่อ สบายใจละ ราชาเหรียญ2ใบวันนี้ยิ้มได้ละ <laughs> เฮ้ยเด็กถือเหรียญไม่ธรรมดา มีราชาเหรียญ2ใบแล้วยังมีเด็กถือเหรียญ มีทรัพย์เข้ามาเรื่อยๆ โชคดีจากบุตรบริวารได้บริวารดีก็เป็นไปได้ประมาณนี้นะครับ โอเค คนแวดล้อมดีกับคุณ คนแวดล้อมส่วนใหญ่ดีให้โชค ตั้งแต่โชคลาภเล็กน้อยยันโชคใหญ่ เอาเป็นว่าช่วงนี้เป็นช่วงโชคดีของคุณเลยแหละนะครับ ใครก็แล้วแต่ที่มีโอกาสได้ดูคลิปนี้เป็นการเสี่ยงทายไปด้วยกันนะครับ ทำนายกันตามหน้าไพ่ตามแนวทางสากลนะเลยชัดๆเลยหน้าไพ่ว่าอย่างไรเราทำนายไปอย่างนั้นนะครับ โอ้โห Wheel of Fortune โชคดีมาแล้ว ดีกว่านี้วันนี้ก็คงไม่น่าจะมีอีกแล้วมั้ง แต่ก็ไม่แน่นะไพ่ดีๆยังมีอีกมากมายWheel of Fortune ออกมา การันตีว่าวันนี้เรามากันถูกทาง คุณอยู่ในช่วงดวงดีดวงขาขึ้น และจะมีสิ่งดีๆเข้ามาอย่างต่อเนื่อง ขอเพียงคุณยึดมั่นในสิ่งดีๆ ความถูกต้องความขาวสะอาดของชีวิตนะครับ แน่นอนว่าคนเราอาจจะต้องมีความผิดพลาดบ้างเป็นธรรมดา แต่ขอให้รู้ทันในความผิดพลาด ถ้ารู้ตัวว่าทำอะไรผิดพลาดก็รีบแก้ไขให้มันถูกต้องซะ ให้ถูกที่ถูกทางถูกต้องถูกคนถูกเวลาแล้วชีวิตคุณจะก้าวหน้าอย่างรวดเร็วแน่นอน โอเค รับไว้เลยไปกันต่อ สบายใจได้ เอ้ยวันนี้ ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา จะมีอะไรออกมาดีๆให้ชื่นใจอีกหรือไม่ สามเหรียญสุดยอด Three of Pentacles ยินดีด้วย นอกจากโชคใหญ่โชคดีทั้งหลายที่จะเป็นเรียกว่าช่วงนี้ดวงขึ้นแล้วนะ คุณยังมีโอกาสที่จะมีสังคมกว้างออกไป รู้จักผู้คนมากขึ้นทำมาค้าขึ้นกิจการดี ไม่ว่าจะค้าขายทำงานอิสระ หรือทำงานประจำก็แล้วแต่ คนที่ทำงานประจำก็มีโอกาสได้connection เพิ่มมีโอกาสเติบโตในหน้าที่การงานของคุณ คนทำงานอิสระคนค้าขายยิ่งเด่น มีโอกาสเจอลูกค้าใหม่ๆ สังคมใหม่ๆ หุ้นส่วนใหม่ๆ พันธมิตรใหม่ๆ อะไรแบบนี้ เรียกว่าสังคมคุณจะกว้างออกไป และถ้าคุณทำงานเกี่ยวกับการออกสื่อนะอินฟลูเอนเซอร์อะไรก็แล้วแต่ที่ทำงานโชว์ความสามารถออกสื่อ ผู้ติดตามคุณจะมากขึ้น อ้าวคอยดูนับจากนี้นะ โชว์ความสามารถให้เต็มที่ผู้ติดตามคุณจะมากขึ้น ลูกค้าคุณจะมากขึ้น สังคมคุณจะกว้างออกไป เป็นที่รู้จักอย่างมากมายมหาศาลรับไว้เลยครับผม โอเค ไปกันต่อ พลังงานดีงามวันนี้ เอสุดยอด ดีใจด้วย ดีใจด้วย เพราะผมก็ได้รับด้วย <laughs> ในฐานะผู้เปิดไพ่นะครับ รับความโชคดีไปพร้อม ๆ กับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ แล้วก็ อัศวินเหรียญโอ้โหโชคลาภวันนี้มาทั้งโชคเล็กโชคใหญ่โชคขนาดกลาง มาทุกรูปแบบมาเรียกว่าโอ้โหเงินทองไหลมาเทมาตามความเชื่อนะโปรดใช้วิจารณญาณนะอย่างไรก็แล้วแต่เราทำนายไปตามแนวทางไพ่ทาโร่สากลหน้าไพ่มาแบบนี้ทำนายแบบนี้ วันนี้มีทั้งเด็กเหรียญราชาเหรียญ double และอัศวินเหรียญโชคลาภมาจากทุกทิศทุกทางรับไว้เลยนะครับนะยิ่งขยันยิ่งรวยอ้าวประมาณนี้นะไปกันต่อ สุดยอด กำลังใจมาเต็มวันนี้ ใครท้อแท้ใครหงอยเหงาอยู่ขอให้ลุกฮึบขึ้นมานะ ลุกขึ้นมาทำสิ่งดีๆ ให้ชีวิตทำสิ่งดีๆ ให้ตัวเอง แล้วคุณจะเจริญก้าวหน้าอย่างแน่นอน หลายสิ่งหลายอย่างมันจะเกิดขึ้นได้พัฒนาได้จากกำลังใจก็สำคัญนะครับ กำลังใจสำคัญระวังคนแวดล้อมบั่นทอน 5 ไม้เท้า Five of Wands มากคนมากความช่วงเวลานี้ห่างจากผู้คนได้เท่าที่ห่างได้เลยนะครับ ถ้าคุณ เคยมีผู้คนข้องเกี่ยวมากมายโดยไม่จำเป็นถอยออกมาซะกิจกรรมงานเลี้ยงปาร์ตี้สังสรรค์ใดๆไม่จำเป็นกับชีวิตสิ้นเปลืองเปล่าๆถอยออกมาประหยัดด้วยนะลดการพบปะสังสรรค์อยู่คนเดียวเงียบๆทำโปรเจกต์ส่วนตัวทำงานส่วนตัวไปเงียบๆดีกว่าช่วงเวลานี้ให้ระมัดระวังการมากคนมากความผู้คนอาจทำให้คุณไขว้เขวได้อยู่กับตัวเองเยอะๆคุยกับตัวเองเยอะๆปรึกษาเสียงในหัวใจเสียงในสมองตัวเองเยอะๆแล้วคุณจะได้ดีมากกว่านะครับโอเคไปกันต่อนะแล้วก็ ไม่ต้องกังวลปัจจัยภายนอกนะครับไม่มีใครทำอะไรคุณได้ถ้าคุณไม่หวั่นไหวตามคนเหล่านั้นนะมากคนมากความคิดแค่นี้พอ ยิ่งอยู่คนเดียวได้ยิ่งคิดออกสมองยิ่งแล่น นี่9เหรียญหายห่วงเก็บเนื้อเก็บตัวได้เลยรวยแล้วอย่าบอกใครรวยแล้วเงียบไว้9เหรียญมาคุณมีโอกาสเจริญก้าวหน้าในกิจการส่วนตัวในกิจกรรมส่วนตัวที่คนน้อยๆยิ่งคนน้อยยิ่งดีคนค้าคนขายถ้าไม่จำเป็นอย่าไปมีหุ้นส่วนทำได้คนเดียวได้ทำคนเดียวเลยลุยเดียวเลยรวยคนเดียวเงียบๆนะมีเงินอย่าบอกใครเดี๋ยวโดนเบียดเบียนนะครับโอเคไปกันต่อ สุดยอดพลังงานวันนี้แล้วก็ ดีงามเลยนะเนี่ย สิ่งที่คุณหวังอยู่ไม่ไกลเผลอๆบางท่านได้บางส่วนมาแล้วด้วยนะ บางท่านได้ทยอยได้รับบางสิ่งบางอย่างมาแล้วนะเวลานี้ด้วยซ้ำ <laughs> The Empress ยินดีล่วงหน้าเมื่อกี้ตอนแรกมีราชาเหรียญ double ตอนนี้ได้ The Empress ออกมาคู่กิ่งทองใบหยกไม่ว่าคุณจะเป็นชายหรือหญิงเขาจะเป็นหญิงหรือชายเป็นใครก็แล้วแต่สมัยนี้เปิดกว้างมากมายเอาเป็นว่าคุณที่คาดหวังความสัมพันธ์อยู่คนโสดจะได้คู่คนโสดจะสละโสดตามหัวข้อและคนมีคู่จะมีความเจริญมั่งคั่งมั่นคงเพิ่มมากขึ้นทั้งคุณและคู่จะพากันไปเจริญเติบโตก้าวหน้าส่วนคนโสดได้คู่ดีฟันธงให้แบบนี้ถ้าคุณผู้หญิงดูใบนี้ The Empress คือการได้ยกระดับฐานะทางสังคมมีความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้ามากขึ้นได้รับเกียรตินะครับส่วนคุณผู้ชายมีดวงนารีอุปถัมภ์ชัดเจนรับไว้เลยโอเคไปกันต่อ สวยงามวันนี้ พลังงานดีดีสวยงามมากๆแล้วก็ ไม่ว่าคุณจะโสดหรือไม่โสดเอาว่าวันนี้โชคดีแน่ๆมีโชคดีไปด้วยกันโชคใหญ่ด้วย ราชาเหรียญ double ก็สุดยอดแล้วนะโอ้โห เด็กถือไม้เท้าสบายใจได้การงานไร้กังวลบริวารให้โชคบริวารได้อย่างใจไม่ว่าคุณจะทำงานอยู่อะไรก็แล้วแต่เพื่อนร่วมงานบริวารคนที่เกี่ยวข้องล้วนดีกับคุณประมาณนี้นะครับโอเคไปกันต่อพลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆพลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆมารับโชคดีไปด้วยกันนะครับมารับความโชคดีไปด้วยกันนะครับตามความเชื่อนะ ดูเป็นแนวทางนะ The Star เอ้ย รับไว้ด่วนเลย รับด่วนเลย The Star ชื่อเสียงเงินทองมาแล้ว ดาวจรัสแสง ความหมายที่1ถ้ามีปัญหาใดๆอยู่ปัญหาจะได้รับการเยียวยาแก้ไข และความหมายที่2ตรงตัวตามตำราสากล ชื่อเสียงเงินทองมาแน่นอน คุณจะเป็นที่รู้จักมากขึ้นสอดคล้องกับ3เหรียญเมื่อกี้ที่ออกไปแล้ว สังคมคุณจะกว้างขึ้น คุณจะเป็นที่รู้จักมากขึ้นและ The Star ยืนยันว่าคุณมีชื่อเสียงแน่นอน การมีชื่อเสียงไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นดารานักร้องนักแสดงอาชีพใดก็มีชื่อเสียงได้ ถ้าคุณมีความสามารถมีความโดดเด่นในอาชีพของคุณนะรับไว้เลยนะครับ สมัยนี้การมีชื่อเสียงไม่ยาก เราแทบทุกคนมีสื่อในมือใช้สื่อให้เกิดประโยชน์ present ตัวเองในทางที่ถูกที่ควรเจริญก้าวหน้าชื่อเสียงมาเงินทองมาเอารวยเฮงปังรับไว้เลยโอ้รับด้วยรับด้วย ผมรับด้วย สุดยอดนะครับ ไปกันต่อนะลุ้นลุ้นลุ้นพลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆพลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆขออีกสัก2ใบนะครับ The Sun เอ้ยสุดยอดดีใจจริงๆ โอ้เห็นไปพร้อมๆกันนะครับ The Sun ออกมาแล้ววันนี้ The Sun ออกมาในที่สุดวันนี้นะครับ The Sun ไพ่ที่ดีที่สุดของสำรับไพ่ทาโร่สากลทุกท่านทราบดีใบนี้ The Sun ออกมาไพ่พระอาทิตย์หมายถึงความสำเร็จทุกประการสำเร็จทั้งปวงคิดหวังสิ่งใดอยู่จะสำเร็จในทางนั้นสาธุรับไว้เลยผมรับด้วย วันนี้เรามีไพ่ดีๆมากมายตั้งแต่ราชาเหรียญ Double โชคดีมหาศาล The Star Empress และไพ่ดีงามอื่นๆและ confirm ด้วย The Sun โชคดีมหาศาลไม่ห่างไกลแล้วขอแค่คุณใช้ชีวิตอย่างถูกต้องนะยึดถือความถูกต้องซื่อสัตย์สุจริตขยันขันแข็งไม่รอโชคชะตาอย่างเดียวดวงดีแล้วรีบขยันขันแข็งเอารวยรับประกันฟันธงไม่เกินกำลังไม่เกินความสามารถไม่เกินวาสนาแน่นอนนะได้มากได้น้อยแล้วแต่บุคคลแต่ละท่านนะครับแต่ดวงดีแล้วรีบไปขยันขันแข็งทำคุณงามความดีเลยนะโอเค ขออีกหนึ่งใบ ส่งท้ายสวยๆจริงๆ The Sun นี่ก็สวยงามมากแล้วทั้ง The Sun The Star ราชาเหรียญ Double Strange Empress วันนี้อะไรต่อมีอะไรดีงามมากแต่ก็อยากได้ส่งท้ายอีกสักใบมาดูกันนะครับวันนี้ ขอให้ไพ่ออกมาตรงประเด็นเนี่ยเป๊ะๆเลยนะครับ โอ้โหหนึ่งไม้เท้ายินดีด้วย Ace of Wands วันนี้มีไพ่ดีงามออกมามากมายและส่งท้ายด้วยหนึ่งไม้เท้า Ace of Wands คุณจะมีโชคมีชัยประสบความสำเร็จได้อย่างใจหวังนะครับไม้เท้ากายสิทธิ์ใบนี้ไม่ธรรมดาหนึ่งไม้เท้าคิดอ่านการใดขอให้ตั้งใจจริงไม่ย่อท้อไม่ท้อถอยกำลังใจเป็นสิ่งสำคัญดวงดีแล้วยึดถือความถูกต้องใช้ชีวิตในทางที่ถูกที่ควรคุณจะเจริญก้าวหน้าอย่างแน่นอนรับไว้เลยนะครับโอเคครับขอบพระคุณทุกการติดตามขอให้มีความสุขความเจริญทุกท่านแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ